สวัสดีค่ะ ยายนงคนบ้านนา มาจ้า เอฟ ซี มากินขนมกับยายนงมากินของหวานกับยายนง หลังจากกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วก็อยากกินของหวานเนาะค่ะเออกินของหวานล้างปาก <laughs> ข้าวคนใส่จังซี่แล้วนะของชอบตาแว่นฝอยทองของชอบมากๆลูกสาวหล่าลูกสาวหล่าซื้อมาให้กิน ว่าพ่อกับแม่ชอบของหวานนี่ค่ะ กินหมดไปหลายอันแล้วก็บ่ได้รีวิวเนาะยายนงก็ยายนงก็มารีวิวให้เบิ่งกับเต็มนี่เลยไหมค่ะ เต็มกระปุกนี่ล่ะนี่เต็มอันนี้เลยเป็นสั้นเป็นเอ่ออันนี้สั้นสุดท้ายอันนี้สั้นสุดท้ายสั้นที่หนึ่งที่สองที่สามแต่เขาเอาพลาสติกอ่าพลาสติกห่อเนาะนี่นี่ค่ะยายนงก็มากินกับยายนงหลังจากกินข้าวแล้วแต่จะได้มากินขนมนี่แหละค่ะไอ้นั่งกินอยู่เทิงไอ้นี่ค่ะเทิงโต๊ะโต๊ะมานั่งเบิ่งฝนตกไปพร้อมมื้อบ้านยายนงฝนตกเด้อค่ะ เอฟ ซี บ้านยายนงฝนตกเนี่ยกินนี่ก่อนเนาะกินทางนี้ก่อนบ้านยายนงฝนเพิ่งตกค่ะแต่อันใหญ่อยู่สาวหล่าขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีแต่ความสุขเด้อลูกสาวหล่าดูแลพ่อแม่ลูกชายก็ดูแลพ่อแม่ลูกสาวลูกชายทั้งสองค่ะดูแลพ่อแม่มาตลอดขอให้ร่ำรวยขอให้เอ่อเงินทองไหลมาเทมามีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เด้อนี่ส่งมาให้พ่อให้แม่ดูแลพ่อแม่อยู่ตลอดอย่าบ่ให้อึดให้อยากบ่ให้พ่อแม่อึดให้อยากขอให้ลูกชายลูกสาวจงมีแต่ความสุขให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อลูกเอ้ยเป็นที่รักของทุกทุกคนสาธุสาธุเดี๋ยวยายนงจะกินนะคะบ่ได้รีวิวบ่ได้อันให้พี่น้องเบิ่ง บ่บ่หวานคักไหมค่ะหวานพอดีพอดี หวานพอดีพอดี ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวยายนงก็จะกินแล้วค่ะ ผู้เฒ่าก็บ่อยากกินให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ เฒ่ามาแล้วก็มันบ่เป็นตาเบิ่งคือผู้สาวผู้หนุ่มเด้ ผู้เฒ่ากิน ถ้าผู้สาวผู้หนุ่มกินก็เป็นตาตาเบิ่งอยู่นี่ผู้เฒ่า กินมากินให้เบิ่งมันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะ เออถ้าหนุ่มๆสาวๆกินให้เบิ่งนี่ อยากเบิ่งอยู่แล้ว เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ สิค่อยชัดนะ สิค่อยชัด หวานหวานหวาน อันนี้อันใดที่อันนั้นก็หวาน สวัสดีค่ะลืมปิด ตาลืมปิด